สวัสดีค่ะพิงกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะนี่อ่ะ
เนี่ยไม่เจอตั้งนาน
เพียวเลี่ยงนะ
เออหนูเหรอเพียวเลี่ยง นี่ก็เพียวเลี่ยงมากเลย
เพียวเลี่ยง
ไม่เจอ
我是Pinky ได้แค่นี้แหละแป๊บนึง
เออพิงกี้ ไม่เจอตั้งนานหายไปไหนมา
นานมากค่ะเพราะว่าก็หันไปทำธุรกิจส่วนตัวค่ะแล้วก็มันก็มีงานหลากหลายที่เราต้องดูแลนะ
ค่ะ
Okay.
แฟนชาวจีนคิดถึงมากร้องไห้คิดถึงทุกวัน
ใช่เพราะว่าเราก็ไปไลฟ์กับแฟนๆชาวจีน
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็อยากกลับไปจีนอีกค่ะคิดถึงแฟนๆมากเพราะน่ารักมากๆเลย
หลังจากนี้จะมีงานเบื้องหน้าให้แฟนๆจีนหายคิดถึงไหมคะ
นั้น ตอนนี้ใช่ไหมคะก็คงจะมี
ค่ะ
น่าจะมีนะคะไปปลายปีคงจะได้เห็นกันแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไป
ค่ะ อืม ฝากไปถึงแฟนๆชาวจีนที่เขาคิดถึงเขารักแล้วหน่อย
ก็ฝากแฟนๆไว้ด้วยนะคะก็อยากจะกลับไปจีนมากๆเลยแล้วก็ถ้ามีผลงานใดๆเนี่ยก็ อยากให้แฟนๆติดตามเพราะว่าแฟนๆชาวจีนเป็นอะไรที่น่ารักมากๆค่ะแล้วก็คิดถึงแล้วก็อะไรนะภาษาบายบาย
เออ ใจเจียน
ตาเจียบายบายค่ะ
เออ ค่ะ ขอบคุณ